โคตรเจ็บใจ เปลี่ยนแชมพูมาตั้งแพง แต่ผมยังร่วงไม่หยุด ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับสิ่งที่คนมักเข้าใจผิดกันมากที่สุด เวลามีปัญหาผมร่วงผมบาง คือส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอเนี่ยเวลามีปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยสิ่งแรกที่คนเราจะนึกถึงก็คือการเปลี่ยนแชมพู การใช้แชมพูลดผมร่วง แต่ในความเป็นจริงแล้วแชมพูมีส่วนช่วยน้อยมากครับ เพราะว่าเส้นผมของคนเราเนี่ยในส่วนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยที่งอกออกมาเหนือหนังศีรษะเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ตายแล้ว มันเป็น dead part ของเส้นผมนะครับ คุณลองเอากรรไกรตัดผมสิ มันมีเลือดออกมาหรือเปล่า ไม่มี คือเส้นผมตรงเนี้ยมันเป็นแค่เหมือนกับเชือกอะ่ะ มันเป็นโปรตีน มันเป็นไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้แชมพูที่ช่วยลดผมร่วง หรือแชมพูผมหนาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาสระผมมาฟอกบริเวณเส้นผมด้านนอกเนี่ย มันก็แค่เคลือบ coating นะครับ เหมือนกับเคลือบตัวเส้นผมไว้ มันหลอกตาทำให้เส้นผมเนี่ยดูหนาขึ้น ดูเงางาม ดูสลวย ดูอะไรขึ้น แต่มันไม่ได้ทำอะไรกับภายในเส้นผมเลย จริงๆ แล้วส่วนที่เป็นส่วนสร้างเส้นผมจริงๆ เนี่ย ส่วนที่มีชีวิตจริงๆ เนี่ย คือส่วนที่อยู่ใต้หนังศีรษะนะครับ เป็นเซลล์รากผมหรือว่า hair follicle เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาผมร่วงผมบาง แล้วทำให้เส้นผมแข็งแรง เส้นผมหนาขึ้น เส้นผมเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่หนาขึ้นจริงๆ เนี่ยจะต้องแก้มาจาก inside out นะครับ ก็คือการกินเข้าไปภายในสู่ภายนอก เราจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ กินอาหารบริโภคโปรตีน บริโภควิตามินแร่ธาตุให้ถึงให้เพียงพอให้มีสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์รากผม เส้นผมก็จะออกมาสุขภาพดี เส้นหนาแล้วก็ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ซึ่งจริงๆ แล้วแชมพูเนี่ยมีหน้าที่ทำแค่ทำความสะอาดหนังศีรษะนะครับ มันแค่มีสารทำความสะอาดทำให้ล้างชะล้างความมัน แล้วก็พวกฝุ่น พวกมลภาวะ พวกเศษสิ่งสกปรกต่างๆ พวกขี้ไคลที่อยู่บนหนังศีรษะเราแค่นั้นเองครับ ส่วนเพื่อนๆ น่าจะเคยได้ยินแชมพูที่มีพวกสารสกัด มีพวกอาหารเส้นผม มีพวกโปรตีน มีพวกวิตามิน B มีไบโอติน มีส่วนผสม มีซิงค์ มีสังกะสีอะไรต่างๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วตามงานวิจัยนะครับ หนังศีรษะของคนเราเนี่ยจะต้องทิ้งยาสระผมเนี่ยที่มีสารอาหารพวกนี้นานถึง 6 นาทีนะครับ ที่พวก ingredient พวก active พวกอาหารเส้นผมสารสกัดต่างๆ จะซึมลงสู่ใต้ผิวหนัง ซึมเข้าไปสู่เซลล์รากผมที่จะทำให้ช่วยให้มันเจริญเติบโตได้ แต่มันไม่ได้ซึมเข้าสู่เส้นผมที่อยู่ภายนอกนะครับ มันซึมเข้าไปตรงนี้ไม่ได้ ยกตัวอย่างเรื่องสารอาหารภายในร่างกายนะครับที่จะช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผมเนี่ยก็จะมีซิงค์หรือว่าสังกะสีนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในการสร้างโปรตีน เพราะว่าเส้นผมมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญ แล้วก็ตัวถัดมาก็อย่างเช่น trace mineral หรือว่าแร่ธาตุรอง ช่วยในการสร้างโปรตีน ช่วยในการลำเลียงสารอาหารไปสู่เซลล์รากผมก็จะช่วยให้เส้นผมสุขภาพดีได้ครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่งที่มาจากสุขภาพของเรานะครับก็คือภาวะอินซูลินสูงนะครับหรือภาวะดื้ออินซูลิน อันเนี้ยมันจะทำให้มันไปบล็อกการลำเลียงสารอาหารไปสู่เซลล์รากผมนะครับก็จะทำให้ผมร่วงได้นะครับสังเกตในคนที่เป็นเบาหวานนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาผมร่วงผมบาง โดยสรุปแล้วเส้นผมของคนเราถ้ามีปัญหาผมร่วงผมบาง แชมพูจะมีส่วนช่วยน้อยมาก แชมพูแค่ทำความสะอาด คุณแค่ clean หนังศีรษะไม่ให้มันมันนะครับแค่ทำความสะอาดมันแค่นั้นก็พอแล้ว จริง ๆ แล้วเรื่องผมร่วงผมบางต้องแก้มาจากภายใน inside out ดูแลสุขภาพรับประทานอาหารให้ครบให้เพียงพอ อย่างคลิปก่อนๆผมก็มีพูดถึงไปแล้วล่ะครับว่าต้องทานอะไรอะไรช่วยบ้างช่วยยังไงบ้างนะครับหรือถ้าเราจะใช้พวก hair tonic หรือว่าที่มาทาหนังศีรษะภายนอกเราก็ต้องทิ้งมันไว้เกิน 6 นาที เพื่อให้มันซึมลงสู่หนังศีรษะนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับแล้วก็กด See First ที่เพจด้วยเดี๋ยวผมจะนำความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับเส้นผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้หรือว่ามีคำถามตรงไหนทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเราจะมาแก้ปัญหาผมร่วงผมบางกันนะครับผมวูดดี้วุฒิเมธสวัสดีครับ